สวัสดีครับผมบ่าวตั้มนะครับ วันนี้ พามาเลาะทุ่งนะครับ พามาเลาะทุ่งนา มาหาปลา มาหาผัก หาผลไม้ไปกินนะครับ วันนี้ นี่อยู่ที่ทุ่งนา หลังจากกินข้าวเที่ยงตำส้มตำ ทำปลาเผา เมี่ยงปลาเผาวันนี้ก็เลยจะมาเอาผักเอาปลาไปทำอาหารเย็นกันต่อ เดี๋ยวจะพาไป เยี่ยมชมนะครับ เยี่ยมชมเรื่อยๆ ไปเราไปกันเลย นี่ หน่อไม้ นี่ เก็บวันนี้มาเก็บหน่อไม้ ได้หน่อไม้ไปละ ปะหน่อไม้ เป็นตะกร้าเลย นี่ ไว้ หน่อไม้วันนี้มาเก็บเอง
ผู้ใดพาเสียบแบบนี้วะ
ไป ได้หน่อไม้แล้ว นี่เป็นบ่อปลา นี่บ่อปลาที่เราเอาไปทำเมี่ยงปลาเผาเมื่อตอนกลางวันเนี่ยบ่อปลานี้แหละนี่กำลังลงกันอยู่ เห็นเปล่า นี่กำลังลงหาปลา
เปิดได้อยุพักกันนั่น
แม่ครับแม่เป็นคนไปเก็บมา นี่เราจะพาไปดูควายเพิ่งออกลูกเมื่อเช้านะครับเป็นควายด่อน ควายด่อนคืออะไร ควายด่อน ถ้าคนไทยเรียกก็คือควายเผือกนะครับ นี่จะพาไปดูควายเผือกเพิ่งออกลูกเมื่อเช้า ออกไป2ตัว กำลังหาปลา กำลังหาปลา เห็นเปล่า เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นเปล่า กำลังหาปลาเราไปดูควายเผือกกัน อากาศดีมากนะครับที่นี่ อากาศดี หนีจากเมืองกรุงมาเรามาอยู่ใน แถบอีสานอากาศก็จะดีแบบเนี้ย ไม่มีมลพิษ
ยกมาตั้ม ปลานิ้นใหญ่นะ
นู่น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 กำลัง ลงปลาครับกำลังลงปลาเห็นไหม
นั่นตกแล้ว
เห็นไหม
ปลาหลุดมือ
ปลาหลุดมือปลาตัวใหญ่มากหลุดมือนะครับ
ใหญ่มาก
นู่นกำลังได้เลยกำลังเอาขึ้น กำลังเอาขึ้น เห็นไหม มาดูควายเผือก ควายเผือก
หาบางอย่าง
ควายเผือกหรือควายดอนถ้าภาษาอีสานเรียกควายดอนนะครับนี่ควายเผือก
แกงให้กิน
ห้าตัวมีทั้งหมด5ตัว มูนเห็นไหม เห็นไหม
มีมดเนาะ
นี่ควายเผือกเพิ่งออกลูกได้นะครับเพิ่งออกลูก นี่เป็นลูกมัน เนี่ยลูกมัน ลูกควายเผือก เห็นไหม
อยู่ในนั่นน่ะ
เห็นปะ เพิ่งออกลูกไป มันเพิ่งออกลูก
คุณทำให้แกงให้กินหน่อย แกงหน่อไม้แกงให้กินหน่อย
คือตลาดก็ได้หรอวะ
เอามันได้สดคือยังสิ ไม่ อันนี้ไปแกงเนี่ยหน่อไม้มันหวานด้วยใส่น้ำตาลด้วยนะ
ขุดหน่อไม้ขุดหน่อไม้
ใหญ่
นี่ <laughs> เห็นไหมหน่อไม้ใหญ่มาก
นี่ใหญ่
ขุดหน่อไม้
สวนผสมที่บ้าน
นี่
สวนนาผสม
ขุดหน่อไม้กิน วันนี้ได้ปลาได้หน่อไม้ละ ไป